ศึก ONE ลุมพินีนัดที่ 108 อย่างเดือด เต็งหนึ่งไฟต์ 2 จะชนะไหม หลังเวโรอดีตเพื่อนร่วมรายการไทยไฟท์คว้าชัยนัดแรกในรายการ ONE ลุมพินี โอกาสแพ้ชนะแชแมงนักมวยฝรั่งเศส 50-50 แอดมินฟันธงไฟต์นี้ใครชนะ ก็ต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นการชกของเต็งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เจ้าตัวนะครับเปิดตัวในไฟต์แรก และก็ไม่มีผลการตัดสิน เนื่องจากว่าในไฟต์นั้นนะฮะทางด้านคู่ต่อสู้นั้นไม่ผ่านโด๊ป และก็ถึงแม้ว่าไฟต์นั้นเนี่ยเต็งหนึ่งจะถูกชกลงไปจนกรรมการยุติการชกไปเพียงแค่ยกที่ 1 แต่เมื่อคู่ต่อสู้นะครับใช้สารกระตุ้นทาง ONE Championship ก็ได้แบนคู่ต่อสู้ และก็ยกเลิกผลแพ้ของเต็งหนึ่ง กลายเป็นว่าไฟต์ดังกล่าวนั้นไม่มีการตัดสิน เต็งหนึ่งยังไม่มีผลแพ้ชนะในรายการ ONE Championship ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นขึ้นชกไปแล้ว 1 ไฟต์ ไฟต์นี้ก็จะเป็นไฟต์ที่ 2 ในรอบ 2 เดือน หลังจากที่เจ้าตัวขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินี ซึ่งในนัดนั้นนะฮะนอกจากเต็งหนึ่งขึ้นชกกับดิมิทรีแล้วนั้นเนี่ยก็ยังมีเวโรนะครับขึ้นชกในรายการ ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรกเหมือนกับเต็งหนึ่งเช่นกัน ซึ่งไฟต์เปิดตัวของเวโรนะครับก่อนหน้านี้ก็คาดการณ์กันว่าเวโรน่าจะคว้าชัยชนะ นัดแรกเปิดตัวได้อย่างสวยงาม เพราะในส่วนของรายเวโรนั้นเนี่ยน่าจะได้รับสัญญา ONE Championship เลยนะครับในการมาชกในศึก ONE ลุมพินี ไฟต์เปิดตัวนะครับก็มองว่าเวโรนั้นน่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับแต่เป็นฟรานซิก้านะครับที่สามารถเอาชนะคะแนนเวโรไปได้อย่างเอกฉันท์ชนิดที่แบบว่านะครับเวโรเกือบที่จะพ่ายแพ้น็อกเกือบที่จะโดนกรรมการนับไปแล้ว แต่เวโรนั้นยังมีท่าทรหดอดทนและใจที่สู้นะครับจึงทำให้ผ่านไฟต์นั้นโดยแพ้เพียงแค่คะแนนไม่ได้ถูกน็อกเอาท์แต่อย่างไร ก็ต้องบอกนะครับในไฟต์เปิดตัวของนักมวยไทยไฟท์ไม่ว่าจะเป็นเต็งหนึ่งเวโรในรายการ ONE Championship นั้นยังไม่ประสบความสำเร็จ และอีกหนึ่งนักชกนะครับหน้าใหม่ที่เพิ่งมาจากรายการไทยไฟท์อีกหนึ่งคนนั่นก็คือสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่ย้ายมาชกในรายการ ONE ลุมพินีนะครับ และก็คาดหมายว่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงาม โดนประกบให้เจอกับพันลิตรซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นะครับนักมวยมากประสบการณ์ในรายการ ONE ลุมพินีนะครับและก็สุขสวัสดิ์ก็พ่ายแพ้น็อกให้พันลิตรไปเพียงแค่ยกที่ 1 เท่านั้นเอง เป็นอันว่านะครับ3คนจากรายการไทยไฟท์ที่ย้ายมาชกในศึก ONE ลุมพินีนั้นไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ จนล่าสุดนะครับในศึก ONE ลุมพินีนัดที่ 107 ที่ผ่านมานี้เอง เวโรอีกหนึ่งนักมวยจากไทยไฟท์ที่ย้ายมาชกใน ONE Championship ONE ลุมพินีนะครับก็สามารถที่จะกู้ชื่อเสียงให้กับตัวเองนั้นกลับคืนมาได้ เมื่อโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุดโหดมากๆในไฟต์นี้สำหรับเวโรโดยสามารถเอาชนะน็อกจูเนียร์แฟร์เทคไปได้เพียงแค่ ยกที่ 2 เท่านั้น ชนิดที่ว่าจูเนียร์แฟร์เท็กซ์นั้นเจ็บตัวที่สุดในชีวิต และก็ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับจูเนียร์แฟร์เท็กซ์ เจ็ดไฟต์ในศึกวันลุมพินีนั้นไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใคร แต่ก็ต้องมาโดนเวโร นักมวยมากประสบการณ์ซุปเปอร์สตาร์หญิงมวยของประเทศพม่านั้นน็อกไปเพียงแค่ยกที่ 2 เท่านั้น เวโรนะครับสามารถตีไข่แตกให้นักมวยที่ย้ายจากรายการไทยไฟท์ในช่วงล่าสุด 3 คนที่ผ่านมาจนได้ และก็น่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ และก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเต็งหนึ่งในไฟท์ที่จะถึงในวันที่ 16 พฤษภาคม ในศึกวันลุมพินีนัดที่ 108 สำหรับศึกวันลุมพินีนัดที่ 108 นะครับ คู่เอกเป็นโชคปรีชา เจอก้องชัย ไฉนดอนเมือง เป็นไฟท์ที่ 2 ของทั้งคู่นะครับ และคู่ที่แฟนมวยนั้นจับตาและก็เฝ้ารอเป็นคู่สำคัญอีกคู่ในศึกวันลุมพินีนัดที่ 108 และเชื่อว่าแฟนมวยของเต็งหนึ่ง แฟนมวยไทยไฟท์ แฟนมวยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ และก็แฟนมวยทั่วไปนั้น ต่างเฝ้ารอคู่ที่ 6 ของรายการ นั่นก็คือเต็งหนึ่งกับเชงเมง น่าจะเป็นคู่ที่แฟนมวยนั้นอยากดูที่สุดนะครับ ในศึกวันลุมพินีนัดที่ 108 สำหรับไฟท์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเต็งหนึ่งนั้นเจองานหนักอีกไฟท์หนึ่งแน่นอน อาจจะไม่หนักเท่าเดมิทรี เมนซิคอฟ ซึ่งในไฟท์นั้นนะครับ เต็งหนึ่งก็โชว์ผลงานได้ดีมาก เตะขาเมนซิคอฟเนี่ยเกือบที่จะไปแล้วนะครับ ก็ทำให้แอดมินคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเมซิคอฟเนี่ยฮะไม่ได้ใช้ในส่วนของสารกระตุ้นเนี่ย เมซิคอฟจะทนพลังเตะของเต็งหนึ่งในไฟท์นั้นหรือเปล่า เพราะสารที่ทางด้านเมซิคอฟได้ใช้ในไฟท์ล่าสุดนะครับ มันมีผลต่อการฟื้นตัว มันมีผลต่อการทำให้กล้ามเนื้อนั้นทนทาน ดูจากสภาพการเตะของเต็งหนึ่งเนี่ยเตะแรงมากๆนะครับ และแอดมินก็ไม่อยากจะคิดนะครับว่าถ้าเมนซิคอฟเนี่ยไม่ได้โด๊ปมา ต่อยกันแบบธรรมชาติ ต่อยกันแบบไม่ได้เอาเปรียบกัน เมนซิคอฟจะทนเต็งหนึ่งได้หรือไม่ เชงเมงนะครับ ประสบการณ์ในมวยไทยนะครับอาจจะน้อยกว่าเต็งหนึ่ง แต่เชงเมงนั้นเดินทางไปชกนะครับมวยไทยทั่วโลก และรวมทั้งในส่วนของรายการคิกบ็อกซิ่งด้วย สถิติการชกก็ต้องถือเลยว่านะครับกับนักมวยวัยเพียงแค่ 25 ปี ชกมา 18 ไฟท์ชนะ 13 แพ้เพียงแค่ 5 ไฟท์นะครับ และช่วงหลังนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของเชงเมงนั้นพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะเลย ยิ่งมาได้อยู่ค่าย MF ลูกสวนนะครับ ยิ่งทำให้แม่ไม้มวยไทยในเรื่องของเทคนิคต่างๆ นั้นดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลย ทางด้านเชงเมงถือเป็นนักมวยนะครับที่มีท่าทรหดอดทน มีเรี่ยวแรงดีมาก แถมนะครับรูปร่างนั้นแทบจะไม่เสียเปรียบใครในเวท 170 ปอนด์ อาจจะได้เปรียบทุกๆคนเสียด้วยซ้ำไป วัย 25 ปี มีส่วนสูง 190 เซนติเมตรนะครับ และเชงเมงนั้นเนี่ยสามารถขยับน้ำหนักเนี่ยชกได้จนถึงรุ่น 185 190 ปอนด์ก็เคยชกมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าความตัวใหญ่ ความสูง ความได้เปรียบนั้น รวมทั้งอายุนะครับ ได้เปรียบเต็งหนึ่งทุกประตูเลย มีเพียงแค่ในเรื่องของเทคนิคนะครับ และก็ประสบการณ์ของเต็งหนึ่งที่มีมากกว่า แต่โชคดีของเต็งหนึ่งนะครับว่าเชงเมงนั้นไม่ใช่เป็นมวยประเภทหมัดหนักเหมือนเมนซิคอฟ จึงทำให้เกมการชกในไฟต์นี้นะครับ ช่องทางที่เต็งหนึ่งนั้นจะสามารถเอาชนะเชงเมงนั้นจึงมีอยู่ที่จังหวะนะครับ อยู่ที่รูปเกม อยู่ที่การวางแผน และความแข็งแกร่งของร่างกาย ก็ต้องดูนะครับว่าในไฟต์นี้เนี่ย เต็งหนึ่งได้ทำการฟิตซ้อมเตรียมตัวร่างกายมาดีกว่าไฟต์ก่อนหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเหมือนไฟต์ก่อนนะครับ ไม่ไปพลาดโดนหมัด และก็เตะขาแรงๆ เนี่ย เชื่อว่าในไฟต์นี้นะครับ เต็งหนึ่งมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะได้นะครับ แต่ก็โอกาสอย่างที่บอกไปนะครับ รุ่นใหญ่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ประมาทไม่ได้ เผลอเรอไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่จะหมดยกนั้น อาจจะพลาดท่าเสียทีให้คู่ต่อสู้ และพบกับความพ่ายแพ้ได้ ลักษณะของเชงเมงเป็นมวยเข่าใน เป็นมวยเตะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาในเรื่องของลูกเตะแล้วนั้นเนี่ย เชื่อว่าเต็งหนึ่งน่าจะเตะได้หนักกว่า ก็ต้องดูว่าเต็งหนึ่งนะครับจะสามารถเผด็จศึกเชงเมงได้ในช่วงยก 1 ยก 2 หรือไม่ แต่ถ้าขึ้นถึงยก 3 นะครับ มีโอกาสที่เต็งหนึ่งนั้นจะพ่ายแพ้ให้กับเชงเมง ต้นยกนะครับ ไม่เตะขาน็อกเชงเมงไปเนี่ย ยก 2 ยก 3 เนี่ย เชื่อว่าเต็งหนึ่งนั้นเหนื่อยแน่นอน ด้วยรูปร่างด้วยอายุที่ใหญ่กว่าบานเลยนะครับ แถมมีเข่าในที่เหนียวแน่นมากๆ สำหรับเชงเมง เป็นงานยากนะครับสำหรับเต็งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่เร่งเผด็จศึกไป แต่เชื่ออย่างแน่นอนนะครับ ไฟต์นี้เนี่ยเต็งหนึ่งเตรียมที่จะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว เพราะถ้าเกิดว่าไฟต์นี้นะครับพ่ายแพ้อีกนั้นเนี่ยจะทำให้แฟนมวยขาดความเชื่อมั่น และทำให้ชื่อเสียงของตัวเองนั้นลดน้อยถอยลงไป อาจจะมีไฟต์ขึ้นชกนะครับ แต่ก็อาจจะทำให้เสียในเรื่องของแฟนคลับ เสียในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยไปเยอะเลยในไฟต์นี้ แอดมินเอกขอฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับ มองไปที่เต็งหนึ่ง และเชื่อว่าคู่นี้นะครับไม่ครบยกอย่างแน่นอน การชกนั้นสนุกสนานแน่นอน เชื่อว่าไฟต์นี้เต็งหนึ่งก็จะสามารถเอาชนะเชงเมงนะครับ คว้าชัยชนะให้กับนักมวยจากรายการไทยไฟท์ที่มาชกในศึก ONE ลุมพินีได้อีกหนึ่งคน ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะ จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใครแน่นอน Aek Studio ขอขอบคุณครับ